ค่ะสวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PUNPUN Channel นะคะวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับการ React เอ็ม วี Blackpink in your area วันนี้นะคะก็เป็นการ React เอ็ม วี Blackpink ครั้งที่ สอง กับอัลบั้ม Born Pink ชื่อเพลงว่า Shut Down ตอนนี้คือ เอ็ม วี ออกไปแล้ว เก้า ชั่วโมงนะคะ ยอดวิวล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้าน เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ ไปดูเลย
Blackpink in your area.
เฮ้ย ลิซ่า โคตรเท่อะ
Blackpink in your area.
เฮ้ย
comeback이 아니야 던 적 없으 니까
เฮ้ย นี่มัน รถ รถรถอะไรนะรถตอนเพลงแรกอะ
고개 들이 돌아 진정 해 목 엎길라 분홍빛의 얼음 drip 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 freeze 'em on sight. Shut it down. What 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 게임이 아니야 뛴 적이 없으니까 지쳐봐 네 목에 멍 줄은 내 거니까 땅 바닥에 단
น้องเลิฟ ลิซ่าน้องเลิฟมา
We go two zero five shut it down. Uh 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 초록비를 내려 머리 위로 don't trip baby. 겸손하게 그냥 앉아있어 just sit baby. Praying for my downfall many I've tried
คือนี่คือเอาแบบ
Catch me when you Lamborghini go vroom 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 vroom.
situation อันแรก
When we pull up you know it's a shutdown.
มา เลย เพลงแรกของ Blackpink
간판 내 리고 문 잠가 shutdown.
ของทุก คนใน part ของทุกคน
Whip it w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 hip it. It's black and it's pink once the sundown.
แล้วก็ shutdown มันไปซะ
When we pull up you know it's a shutdown.
อุ้ ยโรเซ่
간판 내 리고 문 잠가 shutdown.
เอ้ยท่าโคตรเท่เอ้ย เอวเอาแยะเอาแยะ
Whip it whip it whip it whip it
อืม เอ้ย
whip it whip it whip it whip it. Keep watching me shut it down.
ต้องวิบ วิบวิบแล้วป่าวะ
Nah,
เฮ้ย เชี่ยโคตรเท่
you don't wanna be on my bad side. That's right, I'm sliding through. Bunch of wannabes that wanna be me.
เฮ้ย
Me three if I was you. Been around the world, pause on your girl, baby. S S B, I'm uh. Need a lesson, see the neck and see the stresses. We don't buy, we request it, uh. A rock star, a pop star, but rowdy.
เอ อเอาดิ
I say bye to the paparazzi.
เออ
Get my good side, I'll fly with ya.
เนี่ยมัน คือเพลงเพลง Fire ปะ
No, it ain't fair to ya. It's staring you like wow, yeah.
ของ part ลิ ซ่าที่มีไฟอ่ะ
Blackpink in your area, the area been shut down. It's a shutdown.
เนี่ยแล้วก็
네 다음
ดาบนี้ก็คือของตูตูตูหรือเปล่า
뒤집 어봐 이거 가격표 ain't cheap baby.
นี่ไง
Stay in your own lane 'cause I'm about to swerve.
นี่ใช่ เอาทุกซีของเพลง เก่ามาอยู่ในนี้หมดเลย
Catch me when you in my Lamborghini go vroom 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 vroom. When we pull up you know it's a shutdown.
เอ้ย อืม
간판 내리고 문 잠가 shutdown.
เพลงแปลกเวอร์ ทำนอ ง
Whip it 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 whip it.
ดู ลิซ่าก่อน
It's black and it's pink once the sundown.
เอ อ
When we pull up you know it's a shutdown.
โอ้โห เอวเมื่อกี้
간판 내리고 문 잠가 shutdown.
เออเอาดี เอาดีพี่ซูสู้หน่อยดิ
Whip it whip it whip it whip it
แป๊บนึง นะเว้ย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 กูร้องไม่ได้เหมือนกันนะ
whip it whip it whip it whip it. Keep watching me shut it down.
วิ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  การที่ Blackpink ขับรถแล้วใส่หน้ากากแบบนี้นะคะ มันเกินปุยมุ้ยอัพขึ้นว่ะเขาว่าเขาขึ้นว่ะ เสื้อผ้าเท่เนอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ก็เท่ดี โอ้โหตูดแบบนึงแม่ ทุกคนทุกคนทุกคนคือไม่รู้นะว่าความหมายเพลงคืออะไร แต่จากที่ดู เอ็ม วี แล้วคือเขาเอาทุกอันมารวมกันในนี้หมดเลย ทุกซิปทุก part ของทุกคนทีทุกคนอะมาไว้ในนี้ แล้วก็แบบเหมือนแบบปิด shutdown มันลงไปโอเคทุกคนก็เอ่อดู เอ็ม วี กันไปจบแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็เอ่อไปร้องไปเต้นไปนู่นนี่นั่นกับเพลงใหม่กันด้วยนะทุกคน Shutdown ไป cover กันเลยนะ จะรอติดตาม เพลงก็ดีมากแปลกใหม่เหมือนกันอินเตอร์เวอร์ถ้าเต้นโอ้โห ถ้าเต้นเดือดกว่า Blackpink เดือดกว่า Blackpink ไม่ใช่เอ้าใครวะ ถ้าเต้นเดือดกว่า Pink Venom เยอะมาก นี่คิดว่า Pink Venom เต้นยากแล้ว เจอ Shutdown ไปเต้นยากกว่าทุกคน วิวด้วยทุกคนตอนนี้งงกับยอดวิวมาก คาดว่ามันจะเป็นเพราะ YouTube ด้วย แต่ก็ช่วยกันปั่นอีกนะทุกคน อย่าลืมไปดูไปฟังกันด้วยในอัลบั้มอีกนะคะ ก็ไว้ ไม่มีแล้วสำหรับ Blackpink เนอะไม่ได้มี React และเพราะว่าหมด ก็ไว้รอติดตามชม React กับวงอื่นๆได้นะทุกคน เราจะพยายามทำ โอเค ก็เป็นว่าวันนี้นะคะ ก็จบกับการ React เอ็ม วี เพลง Blackpink Shutdown เพียงเท่านี้ ไปติดตามคอนเทนต์อื่นๆ แล้วก็ติดตาม Blackpink ได้นะคะ ทุกช่องทางเลย โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด
กระดิ่งกิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้งไปเร็ว บ๊ายบาย
You know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it, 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 whip it. It's